Gladius หนึ่งในเจ้าหน้าที่กองทัพพิก้าแห่งดองกี้โฮเต้แฟมิลี่
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนี่มาทำความรู้จักกับ Gladius หนึ่งในเจ้าหน้าที่กองทัพที่นำโดยพิก้าแห่งดองกี้โฮเต้แฟมิลี่แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับผมซึ่ง Gladius นะครับมีอำนาจในการสั่งการลูกน้องที่อยู่ระดับล่างลงไปอีก สองพัน คน ซึ่ง Gladius นี่เป็นสมาชิกของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่เมื่อเขาอายุได้ สิบเจ็ด ปี ซึ่งพวกเขานี่ก็ได้แผ่อิทธิพลไปยังแกรนด์ไลน์พวกเขานี่มีส่วนร่วมในกิจการต่างๆ เช่นการปล้นสะดมการการทำข้อตกลงทางธุรกิจและการรวบรวมเงินรางวัลและเมื่อลอนี่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Gladius นะครับก็ได้รับคำสั่งจากโดฟามิงโกให้สอนลอถึงวิธีการใช้ปืนในการต่อสู้แต่แล้วหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเวอร์โกว่าโรชินันเต้กับลอนี่หักหลัง Gladius ก็เลยไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับพวกโดฟามิงโกที่สร้างกรงนกกระชับพื้นที่ไว้แต่สุดท้ายนะครับลอนี่ก็หนีไปได้จากการช่วยเหลือของพลังผลปีศาจของโรชินันเต้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับ Gladius นี่ก็ร่วมกับดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ยึดครองเดดโรซาเพื่อที่จะให้โดฟามิโกนั้นขึ้นเป็นราชาซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ปกครองกันมาเป็นสิบปีจนเข้าสู่ช่วงที่กลุ่มหมวกฟางมาถึงเดดโรซานี่แหละที่ทำให้พวก Gladius นั้นเจอศึกหนักเพราะว่าต้องสู้กับพวกกลุ่มหมวกฟางแล้วก็พรรคพวกแล้วก็พวกนักสู้จากโคลอสเซียมซึ่ง Gladius นี่ครับก็พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้พวกโรบิ้นนี่ขึ้นไปถึงพระราชวังแต่สุดท้ายนะครับ Gladius นี่ก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับบาโทโรมิโอที่เลียนแบบท่าโจมตีของลูฟี่แล้ว Gladius นะครับก็ได้ถูกพวกทหารเรือนั้นจับตัวไปหลังจากที่เขานั้นพ่ายแพ้และหมดสติส่วนเรื่องความสามารถของ Gladius นะครับเขานี่เป็นผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลปามุปามุผลปีศาจสายพารามิเซียเป็นมนุษย์แตกปะทุที่สามารถทำให้ร่างกายของตัวเองนี่ขยายตัวและแตกออกเกิดเป็นแรงดันที่เหมือนกับระเบิดแต่ว่าเมื่อใช้งานเสร็จร่างกายของ Gladius นี่ก็จะกลับคืนเหมือนเดิมนอกจากนั้นนะครับยังสามารถทำให้พื้นดินที่สัมผัสนี่บวมขยายแล้วก็แตกได้เหมือนกับร่างกายของเขาเช่นกันยิ่งขยายใหญ่ระเบิดก็จะยิ่งรุนแรงแต่ก็กินเวลานานเหมือนกันกว่าที่จะสร้างให้มันได้ขนาดใหญ่ๆแต่พลังนี้นี่ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับสิ่งมีชีวิตอื่นได้นอกจากร่างกายของตัวเองส่วนเรื่องอาวุธ Gladius นี่ก็มีปืนพกสั้นติดตัวอยู่เหมือนกันส่วนเรื่องอุปกรณ์เสริมก็ดูเหมือนว่า Gladius นี่จะมีกลไกอะไรบางอย่างติดอยู่ที่แขนสามารถยิงออกไปร่วมกับพลังผลปีศาจยิงเหมือนกับพวกปืนบาซูก้าปืนอัดอากาศอะไรอย่างเงี้ยและที่แว่นตานี่ก็มีกลไกเหมือนกับแว่นขยายสามารถซูมเข้าออกได้เหมือนกับแว่นของอุซปเลยที่เส้นผมนี่ก็มีสารพิษบางอย่างส่งผลให้คนที่โดนนี่เป็นอัมพาตไปชั่วขณะซึ่งก็จะใช้ร่วมกับพลังผลปีศาจเมื่อร่างกายทั้งตัวนะครับขยายใหญ่เกิดการระเบิดเส้นผมนี่มันก็จะพุ่งออกไปบริเวณรอบๆส่วนเรื่องค่าหัวนะครับ Gladius นี่เคยมีค่าหัวอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านเบลีมีความสูงอยู่ที่ สอง องร้อยหกสิบ เซนติเมตร ส่วนปัจจุบันนี้ Gladius นั้นมีอายุ สามสิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม และในวันนี้วันที่ หก สิงหาคม ก็คือวันเกิดของ Gladius นั่นเองครับผม ครับผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับข้อมูลคลิปสั้น birthday ของ Gladius ในวันนี้นะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ